โชว์ความหล่อคุณอานิดนึง เดี๋ยวมาถามเคล็ดลับ <laughs> ยิ่งอยู่นานเพื่อนๆ เขาเรียกอะไรนะ อายุเป็นเพียงตัวเลขใช่ไหม บัตรประชาชนพอดูจากบัตรประชาชนแล้วดูหน้าคนไม่เชื่อว่าอายุเท่าไหร่ ตกลงสรุป27หรือ7 27เดี๋ยววันนี้พามาดูเคล็ดลับความหล่อของคุณอานะคะ นี่ <laughs> เดี๋ยวดูรองเท้าโชว์รองเท้านิดนึงโชว์รองเท้านิดนึง
คิว
โอ้ โหเท่วันนี้เท่โชว์ความเท่นิดนึง <laughs> ช่วงนี้รู้สึกจะกินเยอะไปป่ะคุณอา
ไม่ ฮะ ก็เพิ่งกินมากินอาหารมา
เดี๋ยวบอกเคล็ดลับความหล่อให้แฟนคลับนิดนึงว่า เคล็ดลับความหล่อเนี่ยมีอะไรช่วยบอก
คือ รูปธรรมนามธรรม ไปยึดติดว่าสิ่งนั้น งามสิ่งนั้นดี นะ ก็ไปยึดติดมาก มันก็ ปลงปล่อยวางไม่ได้ ดังนั้นถ้าบอกว่า งามและดีก็ดีกว่าไม่งาม <laughs> เอาอย่างนี้นะเคล็ดลับก็คือ กินอยู่หลับนอนนะแล้ว เคยตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่นานแล้วคุยกับเพื่อนๆสมัยเป็นหนุ่มๆเฮ้ย กูเกิดได้ กู สาบานแล้วว่า กูเกิดมา จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพราะอะไรวะ ก็คุยกันสนุกสนุกกับเพื่อนนะแล้วก็ตั้งปณิธานคุยที่ไหนก็ทุกครั้งก็ต้องเป็นอย่างนั้นเกิดได้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเอาไปเอามาไอ้เพื่อนๆผมมันตายไปเยอะแล้วแล้วก็มันก็เจ็บเนาะติดเตียงไปเยอะผมยังแจ๋วอยู่ฮะยังอยู่กับคุณเน่ได้สบายสบายแล้วก็เคล็ดลับส่วนหนึ่งก็คือเน่เขาดูนอกจากดูแลตัวเองแล้วดูแลผมด้วยคือหมายความว่ามี ของดีๆให้กินตามที่
เขาเรียกว่าคือตอนนี้ให้คุณอาเป็นหนูทดลอง <laughs> เป็นหนูทดลองตอนนี้กำลัง activate นะคะ activate ร่างกายแล้วดูว่าจะแต่คือผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าเขาไม่ป่วยเป็นโรคอะไรเลยชอบมากเลยนะแล้วก็ไม่ต้องกินยาอะไรเลยนะคะ
แบบนี้เมื่อเช้าตื่นแต่ตีห้า ตื่นตีห้ามาก็ หาอาหารสมอง นะอาหารสมองแล้วก็เดี๋ยวนี้ตำราเนี่ยนะ ในคลิปเนี่ยตำราเนี่ยเราไม่ต้องได้อ่านแล้ว ฮะมีคนอ่านให้ฟังเป็นเล่มๆเลยแล้วก็ฟังฟังฟังโอ้แสงสว่างทางปัญญามันก็หาได้ง่ายฮะตอนนี้นะ
ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดเพื่อนๆใช้เครื่องมือที่รวดเร็วนะคะคือเครื่องมือที่รวดเร็วนี้จะบอกเสมอก็คือจิตของเรานี่แหละใช้จิตจูนจิตกันนะสิ่งที่เราปรารถนาและตั้งใจจะเป็นอะไรซึ่งตัวนี้เองเนี่ยตอนนี้ก็ต้อง activate ต้องรีบเพราะว่าคุณอาเริ่มที่จะหน้าอ่อนกว่านี้แล้วเห็นไหม <laughs> เวลาไปหาแม่แม่จะบอกว่าตอนนี้เนะเริ่มจะแก่กว่าคุณอาแล้วนะ
ก็ได้ Nrf 1 Nrf 2 เบต้ากูแคนอะไรเนี่ย
อ่า คือ
จัดไปเลยครับจัดไปเลยครับเพราะว่าบางคนถ้าไปหาหมอหาอะไรไปที่โรงพยาบาลมาบอกว่ากินไอ้โน่นไอ้นี่แล้วเขาบอกให้หยุดเลยเขาบอกมีปัญหาเรื่องไตปรากฏว่าเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่าไตของผมเนี่ยหมอยิ้มเลยโอ้โหดีมากเลยผู้สูงอายุขนาดนี้แล้วความดันก็ ไม่มีปัญหาแล้วผมเอายาไปโชว์ที่ว่าแต่ก่อนที่เป็นความดันเอายาไปโชว์โอ้โหถุงเบ้อเร่อเลยเขาบอกโอ้โหทั้งหมด มันไม่ต่ำกว่า600 เม็ดเนี่ยเขาบอกไม่จ่ายยาแล้วก็บอก
แมงบี
ใช่ครับถ้าจ่ายยาให้ผมไปผมก็ไม่ทานเนี่ยเดี๋ยวจะมันเสียยาเปล่าๆก็เลย เจาะเลือดนะตรวจเลือดตรวจทุกระบบแล้ว เป็นที่น่าพอใจของหมอเนี่ยเขามองดูแล้วเขายิ้มยิ้ม เพราะว่าหมอเขาก็รุ่นน้องผมแล้วก็พยายามมองหมอชื่อหมอจิรวรรณนะฮะ
อันนี้ พี่ต๊อดบอกว่าทานเบต้ากลูแคนกับเนิร์ฟทูโอ้เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะทานไปเลยแล้วก็จะเห็นผล อยู่ในระยะนี้ผมทานมาประมาณ4 เดือนติดนะยิงยาวมาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ทานมากนะ เช้าเม็ดเย็นเม็ดนะฮะ
คืออย่างนี้กำลังทดลองว่าคุณอาเนี่ยจะถอยอายุไปที่10 ปี 20 ปีได้ไหมคืออันนี้เป็นงานทดลองจริงนะทุกคนเนี่ยไม่ได้พูดขำๆเล่นๆนะคะเนพูดจริงๆ
คน ทดลองในคน
ใช่ทดลองในคน
ทดลองในคนไม่ได้ทดลองในหนู
ใช่ไอ้เรื่องความปลอดภัยอันนี้ 100% อยู่แล้วแต่เรื่องผลลัพธ์อ่ะเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าสมมุติว่าในวัย 72 ถ้าลดไป 10 ปีอย่างนี้เนาะ เอาจริงนะถ้าเซลล์อ่อนเยาว์ไป 10 ปีเซลล์ใสเซลล์ใหม่มันมีผลก็คือการที่ไม่มีภาวะความเสื่อมมันจะทำให้หายจากโรคค่ะซึ่งคุณอาเนี่ยเห็นผลลัพธ์ชัดเจนก็คือ อายุ 72 ไม่มีโรคอะไรเลยนะคะไม่ต้องกินยาอะไรเลยอันนี้เป็นความภูมิใจแต่ว่า
แก่หรือยังไม่รู้แต่ว่าไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยนะไม่มีโอยลุกโอยนั่งโอย
แข็งแรงขึ้นใช่
นะนอนโอยไม่ใช่เวลานอนแล้วก็หลับสบายไม่มีปัญหานะครับแล้วก็บิ้วอารมณ์ก่อนนอน ฟังธรรมะบ้างฟังไอ้ปรัชญาบ้างอะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีความสุขดีนะ
โอ
มีความสุขดี
เคนะทุกคนเดี๋ยวมีโอกาสนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการกระตุ้นโปรตีน Nrf2 เอาแบบเคลียร์ชัดๆนะคะแล้วก็มีข่าวดีมาบอกแฟนคลับก็คือว่านอกจากการ activate ด้วยการกินสารสกัดแล้วมันมีการ activate แบบใช้สเต็มเซลล์แบบภายนอกซึ่งราคาไม่แพงด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากที่จะกินเข้าไปภายในเนาะซึ่งตอนนี้เนก็ ศึกษางานวิจัยพวกนี้แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียว ในคนไทยที่รู้เรื่องพวกนี้เนาะไม่ค่อยมีใครรู้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เน Passion เนาะหลงไหลเนี่ยก็เลย
ผลิตภัณฑ์จากอเมริกาซึ่งยังไม่มีในเมืองไทยด้วยฮะ
ใช่ใช่ก็เลยแบบพยายามค้นหาเรื่องพวกนี้เพื่อนำข้อมูลมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วตัวเนเองก็จะทดลองด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนรู้สึกว่าเห็นผลลัพธ์กับตัวเองแล้วมีหลายๆคนที่เห็นผลลัพธ์ก็ นั่นแหละมีเป้าหมายเดียวกันเนาะเป้าหมายคือการที่เราจะมียีนที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นอะไรแล้วเราสามารถที่จะอยู่ได้แม้จะอายุ80 90 100เราจะมีอายุแบบเนี้ยแล้วก็มีเซลล์ที่เป็นเด็กคำว่าเซลล์ที่เป็นเด็กคือเราไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะเราก็มีความสดใสร่าเริงมีชีวิตชีวาอันนี้
ครับแต่ก่อนนี้ผมบอกว่าจะขอแค่80ปีตอนนี้ถ้าเกิดความโลภตั้ง120ก็ได้ถ้าอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะจ็อกกิ้งเบาๆนิดนึงโอเคนะทุกคนบ๊ายบาย
120 ปี โอเคครับออกกำลังบ้างนะฮะไม่หักโหมครับ พอประมาณแล้วก็ แบบ relax นะออกกำลังแบบ relax แล้วออกกำลังแล้วอย่าหักโหมมากแล้วมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพด้านหัวเข่าด้าน ในหลายๆด้านนะฮะข้อพับข้อเข่าอะไรพวกนี้จะมีปัญหานะครับถ้าหากว่า ออกกำลังแรงมากนะครับ
โอเคนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบายค่ะ